ตอน ปฏิกิริยาเคมีส่งผลต่อมวลของสารอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ตวงสารละลายแบเรียมคลอไรด์ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลต่อลิตร ปริมาณ สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ในหลอดทดลองหมายเลขหนึ่ง ตวงสารละลายโซเดียมซัลเฟต ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลต่อลิตร ปริมาณ สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ในหลอดทดลองหมายเลขสอง ชั่งหลอดทดลองที่บรรจุสารละลายทั้งสองหลอดพร้อมบีกเกอร์ บันทึกมวล เทสารละลายจากหลอดที่หนึ่งไปรวมกันในหลอดที่สอง วางหลอดเปล่าไว้ในบีกเกอร์เหมือนเดิม บันทึกมวลอีกครั้ง